สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำที่ ใส่ยางนะครับ หรือว่าที่ใส่ของ gift shop ของเราเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าปกติเราไม่ใช้กล่องนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นถุงหูหิ้วแบบนี้นะครับ เวลาเราจะหยิบใช้แต่ทีก็ต้องลำบากนะครับ หรืออยู่ในถุง หนังยางแบบนี้นะครับ เวลาพ่อค้าแม่ค้าจะ ขายของนะครับ ก็ ล้วงเอาออกมาแบบนี้ก็ลำบากนะครับ หรือว่า อาจจะหกเรี่ยราดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ ที่ใส่นะครับ หนังยางนะครับ จาก ถุงหูหิ้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราจะใช้แล้วก็หยิบมาได้อ่าแบบนี้ครับ สะดวก สบายนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ ปากมีปากให้เรา หยิบง่ายๆนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับสำหรับที่ใส่ หนังยางเรานะครับ ก็เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับนี่ครับ ก็ สามารถ ยืดได้หดได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ แล้วก็ เอาหนังยางมาหนึ่งเส้นนะครับ พับถุงนะครับ แล้วก็ หนังยางสวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อเราได้มาลักษณะนี้นะครับ เราก็จะกลับถุงครับ กลับถุงลงมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการผูกที่หูหิ้วเลยนะครับ ผูกติดกันแบบนี้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ก็เป็นที่ใส่ยางครับ หรือที่ใส่ของใช้ที่ ทำให้เราหยิบจับ สะดวกสบายขึ้นนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ ครับ จากนั้นเราก็ทำการ คลี่ถุงออกนะครับ เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เอาของใส่เลยนะครับ ก็สามารถใส่ได้เยอะนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ของใช้เล็กๆน้อยๆเราก็สามารถ ทำวิธีนี้นะครับเก็บของได้นะครับ นี่ครับเราก็ใส่ให้ไปจนเต็มเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เวลาใช้งานนะครับแล้วก็หยิบจับออกมาได้ นะครับไม่ต้องไปใส่ถุงหูหิ้วนะครับเพราะอาจจะทำให้เราใช้ลำบากแล้วก็อาจจะ เก็บลำบากหกล้นนะครับเราทำวิธีนี้ครับโดยเราใช้ถุงหูหิ้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ